โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black Survival นะครับ วันนี้เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าโคเอโอ้ แม่งเดน <laughs> ไอเดนโอ้ my god เขาเรียกว่าท็อปหนึ่งกำลังโกรธจัดเล่นอันนี้เฉย
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
人形劇の始まりね。
ไม่รู้ว่าทำได้เปล่า เดี๋ยวรอดู สวย สวยอยู่ แค่น้อยก็เล่นเหล็กสีไปเลย
ニナ、今よ。ニナとの楽しい時間の始まりね。おに
ไม่เจอลวดอ๋อ เฉียบ เฉียบจัดจัด ฮ่า ทำไงดี มาแล้วดิ โอ้เกลียดว่ะเกมแห่งความทุเรศ
ニナ、今よ。
ดูดิครับ โดนไล่ที่ขนาดนี้ เล่นยังไงดีนะ เชียดจัดเลย โอเค สวยอยู่ ก็แค่สวยนะ แต่ว่า เชียแม่งมาต่อด้วย
ニナとの楽しい時間の始まりね。うん。
โอ้
ニナ。
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย โอ้ ตายแล้วมาโดนไล่ที่ลูก แหม ใครๆก็ชอบ แค่หาแบตเตอรี่อันเดียวมันจะยากจริงขนาดนั้นหรอ
今よ。
อ๋อมีคนข้ามมาให้ ได้อยู่ เอ้ยได้นี่ได้ เอาแบตเตอรี่มาเดี๋ยวนี้ โซ่สองอันลูก
びっくりしちゃったじゃない。
เขามาบีแล้วอ้ายแต่ไม่เป็นไรเรายังเล่นได้อยู่
おい、ニナ、今よ。おい。ニナ、気をつけてね。
ลืมกินไม่เป็นไร
ニナとの楽しい時間の始まりね。
เอาไปเลย
びっくりしちゃったじゃない。
กรงเล็บ
ニナ、今よ、ニナとの楽しい時間の始まりね。ニナ。びっくりしちゃったじゃない。びっくりしちゃったじゃない。
อืม มายาฮ
ニナ、
ี
今よ。
มายาฮา เจ๊พลังแห่งหินอุกกาบาต ได้แล้วเว้ย
ニナとの楽しい時間の始まりね。
โอ้ ไม่เป็นไร กรีดร้องไปก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าไม่ได้ของอะไรเลย
ニーナ、気をつけてね。ニナ、今よ。
ニナとの楽しい時間の始まりね。お人形は好きかしら。
มัดได้อยู่
ニナ、今よ。びっくりしちゃったじゃない。ニナ。ニナ。おに。おニナとの楽しい時間の始まりね。
ทุกคนก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้เช่นกัน
ニーナ、気をつけてね。ニナ、今よ。
อ้าวดีคุ้มเลย
お人形は好きかしら？
อ๋อ อยู่ก็มีคนมาเยอะ
ニナとの楽しい時間の始まりね。
รอดูก่อนแล้วกัน รู้แล้วเล่นอะไรดีด่ามันดีกว่า
ニナ、今よ。
お
ว้าว อยู่ๆก็มีคนมาเยอะเลย ตื่นเต้นชีพ
ニナとの楽しい時間の始まりね。ニナ、今よ。お人形は好きかしら？ニナ。びっくりしちゃったじゃない。お人形は好きかしら？
อุ้ยเข้ามัดเอสแล้ว
びっくりしちゃったじゃない。
เล่นโคเอต้องเล่นอย่างนี้ มันแล้วแต่ดวงอะแหละ ถ้าดวงดีก็คือดี ดวงแรกก็คือแย่ แต่ที่เอาคาบาบุตนี้มาก็คำตอบง่ายๆ เพราะว่าเล่นรูทลัดดีกว่า ที่เหลือก็วัดดวง ถ้าอาวุธล้าวก็จบ ถ้าไม่ล้าวก็ถือว่า damage สูง นั่นแหละ ตามนั้น
ニナ、今よ。お人形は好きかしら？
แหมกด skill เพื่อคนเดียวจริงๆเว้ย รอก่อน
おにゃ。
พลังแห่งมิทิว
おにな、今よ。
ไม่ตายด้วย
びっくりしちゃったじゃない。
ถ้ามันตายก็จบแล้วนะเนี่ย
ニナ、気をつけてね。ニナとの楽しい時間の始まりね。おに。おに。びっくりしちゃったじゃない。ニナ。
ตาย
びっくりしちゃったじゃない。
แม้มาทุกคนเลย เดี๋ยวโดน
ニナとの楽しい時間の始まりね。
ต้องมีคนเอาอีนี่แน่เลย <laughs> ใช่ด้วย ไม่ได้นะ เจอหนูหน่อย โอเค อันนี้ยังไม่ปิด
ニナ、ニナ、今よ。
มันตีติดขี้อีกแล้วว่ะ ทำไมมันตีติดขี้เยอะจังเลย โอ้ไป
お人形は好きかしら？
เยี่ยมไปไกล
ニナとの楽しい時間の始まりね。
แหม่เอาซะน่ารักเลยเด็ก ผีนี่ อีกคนโดนเหยียบมิทิวน่าจะเจ็บหนักอยู่
ニナ。
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กวนตีนกูแล้ว
ニナ。お人形は好きかしら？
แตกปะเนี่ย
ニナ、今よ。お人形は好きかしら？
ขอนกหน่อย
ニナとの楽しい時間の始まりね。
โอ้
ね。
โห เลือดเหลือหนึ่งอ๋อขอบคุณมากรองเท้าเนี่ย ว้าว วันเฮพีโอ้โหสุดยอดไปเล
私の人形劇、
ย มันต้องอย่างงี้ดิ
楽しんでくれたかしら？
มันต้องอย่างงี้โอ้ย คือว่า พลังแห่งดวงอะนะเลือดมันเหลือหนึ่งพอดีเข้าใจแหละก็เข้าใจ โอ้ยเสื้อผ้าอาทิตย์นี้มันสุดยอดไปเลยคือแบบอีรองเท้านี่คอมโบ เฮ้ยเหี้ยนึกว่าจะโดนตีพอดีไอ้เหี้ยกูรอด What โอเคขอบคุณมากน้องดีน่ากับน้องตีโอ้โหเยี่ยฮิวดีน่ามาฮิวต่อตีปกติก็ฮิวโอ้โห นี่แหละเลือดเหลือหนึ่ง มึงอธิษฐานมากโอ้โหสุดยอดโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ